สวัสดียามเช้าครับทุกท่าน วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการปลูกกล้วยนะครับ เห็นสอบถามกันมามากเรื่องของกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า ถ้าหากจะพูดกันตามความเป็นจริงก็ เป็นกล้วยที่ควรมีประจำบ้าน แต่ว่าในตอนนี้ก็ปรากฏว่า กล้วยน้ำว้านั้นปลูกยากมากนะครับ เพราะว่า กล้วยน้ำว้านั้นจะมีโรคเยอะมาก ทั้ง โรคตายพราย โรคเชื้อรา โรคใบเหลืองนะครับ สารพัดโรค อันนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า กล้วยพันธุ์บ้านๆจะ เต็มไปด้วยโรค ถ้าหากเรานั้นได้ทำการปลูกกล้วยเราก็จะพบว่ากล้วยน้ำว้านั้นเป็นกล้วยที่ รักษาความสะอาดมากนะครับ ก็คือเป็นกล้วยที่ต้องดูแลเอาใจใส่เรื่องของความสะอาด ถ้าหากปล่อยให้ รอบๆโคนของต้นกล้วยสกปรกนะครับ เชื้อโรคต่างๆก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก อันนี้ก็คือ สิ่งที่หลายคนนั้นยังไม่รู้ว่า กล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยที่ต้องรักษาความสะอาดให้มากนะครับ วันนี้ก็จะพามา แนะนำวิธีที่ทางสวน ได้ใช้ในการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ เห็นว่าทางสวนนั้นปลูกกล้วยมาหลายปีนะครับ ประมาณ 4-5 ปี กล้วยน้ำว้าที่สวนก็ยังสามารถที่จะมีชีวิตรอดได้ ยังสามารถที่จะ เติบโตและให้ผลผลิตได้นะครับ บางกอปลูกมา 4-5 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงออก ผลนะครับ ยังสร้างผลผลิตได้นะครับ ถามว่าที่สวนนั้นมีโรคเกิดขึ้นหรือไม่ คำตอบก็คือที่สวนก็มีโรคเหมือนกันนะครับ เป็นโรคใบเหลือง โรคเชื้อรานะครับ โรคทั่วไปของกล้วยน้ำว้าก็เกิดขึ้นที่สวนนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าที่สวนนั้น จะไม่ตายทั้งกอนะครับ ก็คือ จะลุกลาม ทั่วสวนแต่ว่าก็จะเป็นแค่บางต้นนะครับ ในกอนั้นบางต้นจะเป็นโรค แต่ว่า ถ้าหากเรานั้นรู้จักวิธีการในการป้องกันนะครับ มันก็จะไม่ลุกลามและก็ จะยังที่จะให้ผลผลิตได้ แม้ว่ากอเดียวกัน ก็จะไม่ตายทั้งหมดนะครับ เหมือน คนที่เป็นโควิดในครอบครัวนะครับ บางคนติดเชื้อโควิด แต่ว่าบางคนก็จะไม่ติด ต้นกล้วยน้ำว้าที่สวนก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็คือบาง กอเดียวกัน แต่ว่าบางต้นเป็นบางต้นไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ครับ อันนี้จะพามาชม ต้นกล้วยนะครับที่เป็นโรคนะครับ เห็นว่า ต้นของกล้วยนั้นจะ มีลักษณะการติดโรคนะครับ ใบก็จะหัก นะครับ ลำต้นก็จะมีความอ่อนแอนะครับ ต้นนี้ก็ติดโรคแต่ว่าก็กำลังออกเครือนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของโรค ในหลายๆโรคของกล้วยน้ำว้าทั้งโรคเชื้อรา โรคตายพรายโรคใบเหลืองโรคหนอนกอนะครับ เยอะแยะมากนะครับ แต่ก็ สังเกตว่าต้นนี้นะครับก็ยัง ให้ผลผลิตได้นะครับเพียงแต่ว่า เหมือนคนที่เป็น โรคมาอย่างแรงนะครับดังนั้นจะให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมก็คงยากนะครับ แต่จะสังเกตดูนะครับว่า กล้วยก็พยายามที่จะสลัด ลำต้นเดิมที่เป็นโรคทิ้งนะครับ แล้วก็สร้างลำต้นขึ้นมาใหม่นะครับ มาดูทางมุมนี้นะครับเห็นว่า ต้นหนึ่งออกเครือแล้วก็ต้นข้างๆนะครับก็เป็น โรคเหมือนกันนะครับ จะ ค่อนข้างที่จะผอมและก็ใบนะครับใบจะลีบนะครับ สังเกตต้นที่เป็นโรคนะครับใบจะเรียวเล็ก แต่ต้นที่ไม่เป็นโรคนะครับเห็นข้างๆไหมครับ ใบจะใหญ่แล้วก็สังเกตที่บริเวณ คอใบนะครับ ช่วงห่างของคอใบนะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ นั้นถ้าเราสังเกตจากต้นนี้ต้นปกตินะครับเห็นว่าตรง กาบใบกิ่งใบนะครับระยะห่างเนี่ยครับถ้าต้นที่ปกติ จะมีระยะห่างที่กว้างมากนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้า ต้นที่เป็นโรคนะครับเห็นว่าตรงก้านใบ จะเรียงชิดติดกันเหมือนคนคอตีบนะครับ คอจะแคบๆนะครับเล็กๆกิ่งใบก็จะติดกันไปหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นต้นที่ปกตินะเห็นไหมครับ ก้านก็จะ มีความห่างกันมากนะครับ สำหรับ วิธีการที่สวนใช้นะครับในการจัดการ กล้วยที่เป็นโรคนะครับกล้วยน้ำว้าที่เป็นโรคก็จะ ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ พอเราเจอ ต้นกล้วยที่เริ่มแสดงอาการนะครับ เราจะทำการ ตัด ชิดโคนเลยนะครับ เพราะอะไรตัดชิดโคนเราก็ คิดง่ายๆนะครับเวลาที่ เราตัดกล้วยชิดโคนเห็นว่า กล้วยต้นเก่านะครับจะถูกสลัดทิ้งไป จะตายไปแต่ว่าจะมี กล้วยต้นใหม่สร้างขึ้นมาแทนดังนั้น เนื้อเยื่อต่างๆของกล้วยตัวนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเยื่อชุดใหม่นะครับดังนั้น พวกเชื้อโรคต่างๆนะครับจะถูกสลัดทิ้งไป เพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ 100% แต่ว่า ความแข็งแรงของกล้วยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ขั้นตอนแรกนะครับที่เราจัดการกล้วยที่เป็นโรคนะครับ โดยการตัดชิดโคนนะครับ วิธีการจะสังเกตกล้วยที่เป็นโรคก็คือ ใบของกล้วยนะครับ มันจะหักลงมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะไม่มีตัวอย่างนะครับ สังเกตง่ายๆคืออย่างเช่น ยกตัวอย่างกรณีนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าเริ่มออกใบมานะครับ แต่ว่า ใบที่เพิ่งออกมานะครับ แม้แต่ใบเขียวๆสวยๆอย่างนี้ก็จะหักลงมาทันทีนะครับ หักหมดเลยนะครับ กิ่งใบตรงนี้จะหักนะครับ นี่ใบหัก งั้นถ้าใบเขียวๆเริ่มหักเนี่ยแสดงว่ากล้วยเริ่มเป็นโรค หรือไม่ก็กล้วยที่เพิ่งเริ่มออกใบมาใหม่นะครับ จะกลายเป็นใบสีเหลืองนะครับ เพิ่งออกมาได้ ไม่กี่ใบนะครับ ใบกลายเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ กล้วยที่เริ่มเป็นโรคนะครับ แต่ถ้ากล้วยที่ปกติใช่ไหมครับ ออกมาใบก็จะสวยนะครับ ระยะห่างระหว่างใบนะครับ ก็จะสูงนะครับ จะกว้างนะครับเนี่ยครับ จะไม่คอตีบชิดกันนะครับ อันนี้ก็คือกล้วยปกติ แต่ถ้าเราเจอกล้วยที่เป็นโรคแล้วนะครับ เราต้องรีบนะครับทำการตัด ให้ชิดโคนนะครับ อย่างต้นนี้กอนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะแสดงอาการของโรคนะครับ พอผมตัดชิดโคนปุ๊บนะครับ มันก็จะแทง หน่อขึ้นมาใหม่นะครับ อาการของโรคก็จะ แทบจะหายไปนะครับ แต่ว่าไม่หายไปหมดนะครับ ก็จะน้อยลง เดี๋ยวพาไปชมตัวที่เราตัดแล้วให้ผลนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับ หลายๆท่านที่ติดตามคลิปมานานนะครับ ก็อาจจะ จำได้นะครับว่า บริเวณนี้ได้ปลูกกล้วยน้ำว้าเตี้ยไว้หลายกอนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ เกิดโรคนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นผมตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดครึ่ง ท่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นมันก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับ อาการของโรคก็น้อยลง และตอนนี้ก็เห็นไหมครับ ออกเครือนะครับ มีใบต่างๆนะครับ สมบูรณ์นะครับ แต่ทีนี้ต้นข้างๆนะครับ ต้นข้างๆนี้จะเป็นอีก ต้นหนึ่งที่ อยู่ติดกันกอเดียวกัน นะครับ แต่ต้นนี้ ไม่เป็นโรคนะครับ ต้นนี้จะไม่ติดโรค แต่ว่าต้นนี้ออกทีหลัง ผมตัดต้นนั้นก่อน ปรากฏว่าต้นที่ออกทีหลังออกเครือก่อน เพราะว่า ต้นที่เราตัดนั้นไปสร้างลำต้นขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เลยใช้เวลา นานกว่าปกติ แทนที่จะต้นนั้นจะออกเครือนะครับ ก่อนต้นนี้ แต่ปรากฏว่าต้นนี้ออกเครือก่อน แต่ต้นนี้มันผ่านแล้งมานะครับ ก็เลยสภาพ ไม่ค่อยสวยนะครับ จะเห็นว่า ต้นหนึ่งเป็นโรคนะครับ แล้วตัด ต้นทิ้งทันเวลารักษาทันเวลา อาการของโรคก็จะ ลดน้อยลงนะครับ เกือบจะหายนะครับ แต่ว่าร่างกายของ คนหรือว่า ลำต้นของกล้วยก็อาจจะมีอาการของโรคบ้างนะครับ แต่ก็ยังให้ผลผลิตนะครับดังนั้นก็ยังสามารถที่จะ จัดการ รักษาได้ทันนะครับ ต่อไปเราก็มาพูดถึงวิธีการ ที่2นะครับในการรักษา ในการป้องกันเชื้อโรคให้กับกล้วยน้ำว้านะครับ ก็คือเราสามารถใช้ได้ 3 สูตรนะครับ 1 2 3 จะใช้ทั้ง 3 อย่างเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใช้แค่ 1 2 ก็ได้ สูตรแรกก็คือการนำปูนขาวนะครับ มาโรยรอบต้นกล้วย นะครับ ถ้าเราเจอกล้วยที่เริ่มมีอาการนะครับ ก็ทำการตัดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำปูนขาวมาโรย พอโรยครบ 1 อาทิตย์ อาทิตย์ต่อมาเราใช้ เกลือนะครับ เราใช้เกลือโรยรอบต้นกล้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเกลือที่โรยไว้นะครับ เมื่อ หลายอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็คือหลังจากใช้ปูนขาวไปแล้ว 1 อาทิตย์ อาทิตย์ต่อมาเราก็ใช้เกลือนะครับ ในการทำการโรย ส่วนขั้นตอนที่3นะครับ อาทิตย์ที่3เราก็จะใช้เป็น ขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าจากการหุงต้มอาหารนะครับนำขี้เถ้ามาโรยรอบนะครับ แต่พอดีในคลิปนี้ ไม่ได้นำโรยนะครับ ก็คือ 3 ขั้นตอนนะครับ อาทิตย์ที่ 1 ใช้ปูนขาว อาทิตย์ที่ 2 ใช้เกลือ อาทิตย์ที่ 3ใช้ขี้เถ้านะครับ แต่ว่าใครก็ตามที่ไม่มีขี้เถ้าก็ใช้แค่ 1 กับ 2 ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการ ช่วย รักษาต้นกล้วยนะ ต้นกล้วยน้ำว้าที่ติดโรคนะครับ ลักษณะการเป็นโรคของกล้วยน้ำว้านะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะ ลุกลามนะครับ แต่ว่าที่สวนนั้น ก็จะมีอาการที่ ลุกลามบ้าง ไม่ลุกลามบ้างนะครับ อย่างกอนี้นะครับ เป็น กล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่องนะครับ ส่วนกอนู้นนะครับ จะเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องนะครับ พันธุ์มะลิอ่องนั้นติดโรคนะครับ แต่ว่าใกล้ๆกันห่างกันประมาณ 2 เมตร กล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่องก็ยังไม่ได้ติดโรคนะครับ อันนี้ก็เป็นตอที่2นะครับ ตอนแรกตัดไปแล้วนะครับ ก็ยัง คง สามารถ เจริญเติบโตได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยัง อยู่ระหว่างการ ทดลองนะครับว่าทำไม บางกอติดโรค บางกอไม่ติดโรคนะครับ ทั้งๆที่อยู่ใกล้กันนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะอาการของ โรคของกล้วยน้ำว้านะครับ ที่เราพบเจอ แต่ที่สวนนี้คือ พอที่ติดโรคนะครับ ก็ยังสามารถให้ผลได้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ากล้วยน้ำว้านั้น เป็นกล้วยที่รักษาความสะอาดมากนะครับ เป็นกล้วยที่เราต้องทำความสะอาดนะครับ ให้กับกอกล้วยนะครับเช่นว่าเนี่ยครับสิ่งที่ไม่ควรมีนะครับก็คือ พวก เศษ ใบกล้วยต้นกล้วยต่างๆนะครับ ที่เราเอาวางไว้กองไว้ตรงรอบๆโคนกล้วยนะครับ ที่บอกว่าไม่ควรมีก็เพราะว่า ใบกล้วยนั้น ถ้าหากเราไม่ย่อยหรือตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มันจะใช้ระยะเวลาในการ ย่อยสลายนานมากนะครับ ดังนั้นถ้าเรานำมากองเอาไว้ที่โคนนะครับ ก็จะเป็นที่สะสมของเชื้อโรค ซึ่งจะแตกต่างจากการที่เรานำไปย่อยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมากอง อันนี้จะไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่างลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ สะสมของเชื้อโรคก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม กล้วยน้ำว้านั้นถึงเกิดโรคได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราต้องนำ พวกนี้นะครับออกไปนะครับ โดยที่ อยู่ให้ห่างโคนนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ ก็คือจะไม่มีใบ แต่ว่า เรานำใบกล้วยที่แห้งแล้ว เอามาวางไว้ตรงทางเดินนะครับ ให้ห่างจากโคน เพื่อที่จะให้ทางแสงแดดนะครับ ส่องได้ 360 องศา สาเหตุที่กล้วยน้ำว้านั้นตายนะครับ ก็เพราะว่า แสงแดดส่องไม่เพียงพอนะครับ คนที่ปลูกกล้วยน้ำว้ามักจะปลูกกล้วยน้ำว้าชิดๆกัน แล้วก็ไม่รักษาความสะอาด ชอบนำใบ กล้วยต่างๆ ไปกองเรียง ทับถมไว้กับต้นกล้วยนะครับ แสงแดดก็ส่องไม่ถึง ดังนั้น สิ่งที่ได้เรียนรู้มาก็คือ ถ้าเราต้องการให้กล้วยน้ำว้านั้นรอดนะครับ 1. ต้องทำความสะอาดอยู่เสมอนะครับ รักษาความสะอาดต้นกล้วย 2 ก็คือ ระยะห่างในการปลูกกล้วยน้ำว้า น่าจะต้อง มีระยะห่างประมาณ 7-10 เมตรต่อกอ ที่ต้องมีระยะห่าง กว้างขนาดนั้นก็เพราะว่าแสงแดดนะครับ แต่ละกอต้องการแสงแดด ในรัศมี 360 องศา ดังนั้น ถ้าเราปลูกห่าง 7-10 เมตร แสงแดดก็จะส่องถึงต้นกล้วยของเราทุกกอนะครับ ดังนั้นถ้าใครทำ ปลูกกล้วยในลักษณะที่มีระยะห่างมาก การรอดของต้นกล้วยก็จะมีสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ ได้ทดลองมานะครับว่ากล้วยที่มีระยะห่างมากนะครับ กล้วยต้นนั้นจะรอดนะครับ จะปลอดจากโรค หลายคนก็เป็นห่วงว่าถ้าเราปลูก ห่างๆผลผลิตก็จะน้อย แต่ความเป็นจริงก็คือไม่นะครับ กล้วยน้ำว้า1กอนะครับ สามารถให้ผลผลิตได้ กอละ4เครือ ปีละ8เครือนะครับ นั่นหมายความว่ากอเดียวถ้าเราบำรุงดีๆ ปีหนึ่งเราจะได้กล้วยถึง8เครือนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ตัวอย่างของ กล้วยน้ำว้านะครับ กอนี้จะเป็นกอที่ ให้ผลผลิตเยอะนะครับ เพราะว่า จะไม่ได้ตัดหน่อทิ้งก็คือปล่อยเอาไว้ทั้งหมด ดังนั้นปีหนึ่งก็จะออกประมาณ 4-8 เครือต่อปีต่อกอนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับที่เราสามารถทำได้โดยการ ปลูกกล้วยน้ำว้าแค่กอเดียว แต่ว่าสามารถให้เครือได้ถึง 4-8 เครือต่อปีต่อกอนะครับ อันนี้ก็คือการที่เรานั้น ให้ปุ๋ยให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ ถึงแม้ว่ากอนี้ จะขาดแคลนน้ำปุ๋ยไปบ้างนะครับ แต่ว่า ในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะได้น้ำเพียงพอจากฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีนะครับที่เรา หากต้องการปลูกกล้วยนะครับ แล้วให้ผลผลิตเยอะๆแล้วก็ ดูแลรักษาน้อยๆเราก็ใช้วิธีการนี้ครับ ก็คือปลูกให้ห่างกัน 7-10 เมตรนะครับ ก็คือเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ แต่สุดท้ายปริมาณจะมาพร้อมคุณภาพเองนะครับ อย่างต้นนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับว่า นำ ต้นมะพร้าวนะครับ มาคั่นกลางระหว่างกอนะครับเห็นไหมครับ เป็นกอ ทั้งสองกอนี้เป็นสายพันธุ์เดียวกัน คือสายพันธุ์พระเทพต้นสูงนะครับ นำต้นมะพร้าวมาคั่นกลางระหว่างกอ ต้นนี้ปลูกมา 5 ปีนะครับ 4-5 ปี ไม่เคยเป็นโรคเลยนะครับ แต่ว่าต้นข้างๆนะครับ เนี่ย ต้นนี้ จะเป็นโรคบ้าง บางต้นในกอนั้นนะครับ บางต้นตาย บางต้นก็ออกผลปกติ แต่ที่จุดสังเกตก็คือ มีต้นมะพร้าวคั่นกลาง แล้วต้นใกล้ๆกันตรงนี้ไม่เคยเป็นโรคเลยนะครับ ก็เลยเป็นข้อสังเกตว่าจะเป็นเพราะว่ารากของมะพร้าวหรือเปล่า รากของมะพร้าวที่โยงใยอยู่ใต้ดินทำให้ รากของกล้วยอีกกอ ไม่สามารถที่จะผ่านมาหาเพื่อนของมันตรงกอนี้ได้นะครับ ไม่สามารถเผยแพร่เชื้อโรคได้ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่า จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ต้นมะพร้าวมีส่วนช่วยในการ ป้องกันโรค หรือว่าต้นนี้เราใช้ปูนขาว เราใช้ เกลือ เราใช้ ขี้เถ้านะครับในการโรย หรือว่าเราจะป้องกันได้ทัน อันนี้ก็ยังต้องทดลองต่อไปนะครับว่าสาเหตุอะไรที่กอนี้นะครับไม่เป็นโรค แต่ว่าอีก กอหนึ่งใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ กอนี้ก็ปลูกมา 5 ปีเหมือนกันนะครับ ปลูกมาพร้อมกับกอนั้นนะครับ 5 ปี กอนั้นก็เป็นโรค กอนี้ก็เป็นโรคนะครับ แต่ก็จะเป็นแค่บางต้น บางต้นก็ไม่เป็น บางต้นก็ออกผลปกติ ก็เลยสังเกตว่าสงสัยว่า 3 กอนี้นะครับ กอที่อยู่ติด ต้นมะพร้าวนะครับ ไม่เป็นโรคเลย แต่อีก2โรคแต่อีก2กอเนี่ย เป็นโรคนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองปลูกกล้วยน้ำว้าที่สวนนะครับ